ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการห้องจานโชนะครับ รายการเกี่ยวกับห้องรกๆของกับผมนะครับ อาจารย์โชโฮนั่นเองนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันแล้วก็มาอยู่ด้วยกันกับ CSM นะครับ Kamen Rider Black Sun นะครับ Century King Sun Driver นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นของเล่นในซีรีส์ Kamen Rider Black Sun ซึ่งก็จบไปประมาณปีกว่าแล้วนะครับ แล้วก็พอดีว่าผมได้เครื่องนี้มานะครับ ประมาณสัก ปีกว่าแล้วเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ไม่ได้เอามารีวิวสักทีหนึ่งนะครับ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่ได้มารีวิวสักทีหนึ่ง ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าผมเองเนี่ยละเลยเรื่องของการรีวิวเป็นนานมากนะครับ เรื่องของการทำรีวิวของเล่นเนี่ยบางทีก็ไม่มีเวลาทำนะครับ เพราะว่ามัวแต่ไปทำช่องหลักอยู่ แล้วก็บางทีเนี่ยรู้สึกว่าตนเองเนี่ยนะฮะ <laughs> เริ่มจะรู้สึกเหนื่อยๆเรื่องของการรีวิวของเล่นเต็มทีนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่ากลับมาทำอีกครั้งหนึ่งดีกว่านะครับ แล้วก็วันนี้เราอยู่ด้วยกันกับตัวนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็นี่ก็คือ CSM Sun Driver นะครับ ก็คือตัว Century King CSM Black Sun นะครับ เอาละทีนี้ของเล่นตัวนี้เป็นยังไงนะครับ ก็คือว่าก่อนอื่นต้องขอบอกกันก่อนนะครับ ว่าผมเองเนี่ยหากล่องไม่เจอ นะครับ ไม่รู้กล่องไปไหนแล้วนะฮะ แต่ว่าเอาเป็นว่าเราก็มาอยู่ด้วยกันกับตัวนี้แล้วกัน แล้วก็ สำหรับเรื่องของ CSM Black Sun เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นของเล่นที่อยู่ในเป็นลายของ CSM ก็คือเป็นของเล่นที่มีลักษณะที่มีการปรับปรุงมีการพัฒนา แล้วก็มีการทำให้ดูเหมือนใกล้เคียงกับในหนังมากที่สุด แล้วก็เรื่องของระบบแสงสีเสียง แล้วก็ลักษณะลูกเล่นต่างๆเนี่ยก็จะเหมือนกับในหนังเป๊ะเลยนะครับ ทีนี้ ตัว CSM นะครับ Black Sun เนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะของของเล่นที่มีการเป็นส่วนประกอบระหว่างตัวที่เป็นโลหะนะครับ ตัวที่เป็นโลหะ ตัวที่เป็น พลาสติกบ้างก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือส่วนต่างๆของตัว CSM ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวลักษณะที่เราจะพูดถึงได้ดีที่สุดก็คือว่าตัวนี้เนี่ย มันสามารถจะเล่นได้คล้ายกับในหนังเปียบเลย ก็คือว่ามันมีตัวระบบเซ็นเซอร์นะครับ ซึ่งเซ็นเซอร์เนี่ยอยู่ที่บริเวณนี้นั่นเองนะฮะ เป็นตัวบริเวณนี้นะครับ จะเป็นเหมือนกับเป็นรูนะครับ เป็นรูตรงนี้ แล้วก็จะมีเหมือนกับเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับ ซึ่งเซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ยจะทำหน้าที่ในการจับการเคลื่อนไหวของเราเวลาที่เราวาดมือผ่านตัวเซ็นเซอร์ของมันจะทำให้ตัว Black Sun เนี่ยมันสามารถจะปิดเปิดหรือว่าดำเนินรูปแบบตามลักษณะที่อยู่กันกับในตัวหนังได้นั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าในหนังเนี่ยตัว Black Sun เองก็จะมีการทำท่าแปลงร่างใช่ไหมฮะ ก็จะมีท่าแปลงร่างลักษณะนี้แล้วก็วาดมือไปแบบนี้ แล้วก็วาดวาดมือแบบนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีลักษณะที่เหมือนกันก็คือว่ามันสามารถจะจับการเคลื่อนไหวของเราตามตัวระบบเซ็นเซอร์นี้แล้วก็จะทำให้ตัวลูกเล่นของตัวมอเตอร์ แล้วก็ตัวลักษณะของการเปิดปิดสลักในตัวหน้าปัดของเข็มขัดตัวนี้มันเคลื่อนไหวได้ตามลักษณะของตัวในหนังเปียบเลยนั่นเองนะครับ ทีนี้ตัว Black Sun Driver เนี่ยนะครับผมขอเรียกแบบนี้ง่ายๆแล้วกันนะครับง่ายๆ ก็จะมีลักษณะส่วนประกอบก็คือว่า มันจะเป็นส่วนประกอบของตัวโลหะแล้วก็ตัวพลาสติกนะครับ ซึ่งสามารถแยกออกมาได้นะครับ นี่ก็คือส่วนที่อยู่ในบริเวณด้านหน้ากากของเข็มขัดนะฮะซึ่งก็สามารถแยกออกมาได้ทั้งสี่ส่วนเลยนะครับ ทั้งส่วนนี้แล้วก็ ส่วนนี้ก็แยกออกมาได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็แยกออกมาได้เหมือนกัน แล้วก็อันนี้ก็แยกออกมาได้ด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการจะนำไปเล่นข้างนอกนะครับ แล้วก็ใส่กระเป๋าเนี่ยแนะนำให้ถอดออกมาก่อนดีกว่า จะได้ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องของการแตกหัก หรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าใส่เล่นเนี่ยบางทีอาจจะมีการหล่นหายก็ได้นะครับ บางชิ้นส่วนนะครับ เพราะมันหลุดออกมาง่ายมากเลยนะครับ อย่างอันนี้ก็เป็นส่วนของตัวเหมือนกับเป็นใบพัดที่อยู่ด้านหน้าของเข็มขัดนะครับ แล้วก็สามารถถอดออกมาได้เหมือนกันนะฮะ ทีนี้ตรงส่วนอื่นก็คือว่าตรงนี้จะเป็นส่วนที่ไว้ใช้สำหรับเล่น บี จี เอ็ม ก็คือตัวเสียงเพลงในหนังนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์สำหรับจับการเคลื่อนไหวเวลาที่เราต้องการจะเล่นในลักษณะที่มีการแปลงร่างไม่ใช่แบล็คซันแต่ว่าเป็นการแปลงร่างของตัว ที่เป็นร่างไคจินนะครับ หรือว่าร่างที่เป็น ปีศาจนะครับในเรื่องนั่นเองนะฮะ ทีนี้ รูปแบบการเล่นมันก็จะมีทั้งหมดสองแบบด้วยกัน ก็คือรูปแบบการเล่นที่เราเปิดเครื่องตามปกตินะครับ เปิดสวิตช์ซึ่งอยู่ด้านหลังนะฮะ แล้วก็เครื่องนี้นะครับตัวของเล่นเนี่ยใช้ถ่าน สอง เอ สาม ก้อนเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ผมแนะนำว่าควรจะเป็นถ่านชาร์จ เพราะว่าถ้าไม่ใช่ถ่านชาร์จเนี่ยบางทีมันหมดไวมากนะฮะ เพราะว่ามอเตอร์นี่มันกินพลังงานถ่านน่าดูเลยทีเดียวนะครับ เอาทีนี้เนี่ย ตอนที่เราเปิดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมดสองแบบด้วยกันนะครับ ระบบก็คือว่า ถ้าเกิดเปิดเฉยๆแบบนี้ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะสามารถกางตัวที่เป็นใบพัด แล้วก็ตัวที่เป็น สลักที่อยู่ด้านหน้ากากเข็มขัดได้ แต่ว่าถ้าเกิดเราปิดแล้วก็เปิดใหม่นะครับ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้ ปุ่มตรงนี้จะเป็นปุ่มที่ใช้สำหรับเล่นเสียงในตัวหนังนะครับ ในตัวหนัง ก็ถ้าเกิดเรากดค้างไว้แล้วก็เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ก็จะมีคำว่าเห็นชินนะครับ นั่นก็คือเสียงของมินามิโคทาโร่นะครับ ซึ่งเป็น ตัวละครเอกในหนังเรื่อง Black Sun นะครับ ในซีรีส์ Black Sun นั่นเองนะฮะ ทีนี้การเล่นก็จะทั้งหมดสองแบบด้วยกันก็คือการเล่นด้วยรูปแบบของเสียงของโคทาโร่แล้วก็การที่เราเล่นตามปกตินั่นเองนะครับ วิธีการเล่นง่ายๆก็คือว่า ให้เรากดปุ่มนี้ก่อนเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะแปลงร่างเป็น Black Sun นะฮะ ซึ่งมันก็จะมีวิธีการเล่นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราสามารถจะกดปุ่มตัว บี จี เอ็ม ค้างเอาไว้เพื่อที่จะทำให้เวลาเราเล่นเนี่ยมันได้อารมณ์คล้ายกับในหนังด้วยนะครับ อ่ะเราลองดูแล้วกันนะครับ กดค้างไว้ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ นี่ด้านนี้นะครับ ก็จะมีเสียงของการกำหมัดแบบนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามในซีรีส์เปียบเลย แล้วก็จะมีเสียงเพลง บี จี เอ็ม ออกมาด้วยนั่นเอง แล้วก็เอามือวาดไปที่ตรงเซ็นเซอร์ ก็จะมีเสียงเห็นแล้วก็ ชิน นะแล้วก็กดปิด บี จี เอ็ม ไปด้วยนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็มีการเล่นท่าไม้ตาย หรือว่าท่าทางการโจมตีต่างๆ โดยการกดปุ่มตรงนี้ โอ้เสียงดูดุเดือดโหดร้าย รุนแรง ป่าเถื่อนสุดๆเลยนะครับ ทีนี้วิธีการคลายการแปลงร่างก็คือการกดปุ่มทั้งสองด้านนี้พร้อมกันนั่นเองนะครับ กดพร้อมกัน ก็จะมีการคลายการแปลงร่างนะครับ ทีนี้โหมดนี้เป็นโหมดของการแปลงร่างเป็นแบ็กซัน ทีนี้อีกโหมดนึงก็คือโหมดการแปลงร่างเป็นไคจินนะครับ ก็คือการกดปุ่มด้านนี้ค้างเอาไว้นั่นเองนะครับ แล้วก็ให้เอาเซ็นเซอร์นะครับ ให้เอามือวาดผ่านเซ็นเซอร์ที่อยู่ด้านขวาของเข็มขัด นี่ก็จะมีเสียงการแปลงร่างเป็นร่างไคจินนั่นเองนะครับ อ่ะ ลองคลายการแปลงร่างกันดีกว่า มีอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือโหมดของการเล่นเสียงบางเสียงที่อยู่ในซีรีส์ด้วย ก็คือการที่เรากดปุ่มทั้งสองปุ่มนี้ พร้อมกัน ก็จะมีเสียงกรูมนะครับ แล้วก็ลองกดปุ่มแปลงร่างตามปกติ เห็น ชิม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ กดคลายการแปลงร่าง แล้วก็อีกแบบหนึ่ง แปลงร่างเป็นไคจิน นี่ก็คือลักษณะการแปลงร่างของ Kamen Rider Black Sun นะครับ ทั้งสองแบบทั้งแบบ Black Sun แล้วก็แบบไคจินนั่นเองนะฮะ ทีนี้เรื่องของตัว บี จี เอ็ม นะครับก็จะมีเสียงอยู่หลายเพลงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมีเสียงของ minamikotaro ด้วยนะครับ
信彦。気が済んだか。力じゃ勝てない。まず俺の指を剥がしておれ。クジラ。お前も、お前は怪人になって幸せだったか。怪人がこの世界からいなくなる。お前だって何もしなかったろ。あの時はここで止められたよな。あのキングストーンはあいつの乗れ。葵。まさか。信彦。そいつは俺がやる。よくも葵を怪人に許さん。
ยูริซันนะครับนี่ก็คือเสียงที่เกิดขึ้นใน ซีรีส์นั่นเองนะครับแล้วก็ลองฟังเสียง บี จี เอ็ม กันดูว่ามีเสียง บี จี เอ็ม แบบไหนบ้างนะครับ อืม นะครับนี่ก็คือเสียง บี จี เอ็ม ที่มีอยู่ในเข็มขัด Black Sun หรือ Century King Sun Driver นั่นเองนะครับนี่ก็คือลูกเล่นโดยส่วนใหญ่ทั้งหมดของเข็มขัดตัวนี้นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าใครสนใจก็ ผมคิดว่าตอนนี้จะยังมีขายอยู่หรือเปล่าเนี่ยก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะฮะแล้วผมเองก็ต้องขออภัยด้วยที่ ทิ้งเข็มขัดนี้ไว้นานมากตั้งแต่ได้มาแล้วก็ไม่เคยนำมารีวิวสักทีหนึ่งนะครับก็ไม่ทราบว่าเป็นช่องรีวิวของเล่นแบบไหนเหมือนกันแต่ว่าก็คิดถึงทุกคนนะครับแล้วก็วันนี้ก็นำมารีวิวให้ได้ดูกันเรียบร้อยจบกันไปสักทีหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปด้วยท่าการแปลงร่างเป็น Rider Black Sun ในตอนท้ายของคลิปนะครับ